สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่ตุ่นสิได้พาพี่น้อง เดินชมสวนทุเรียนที่ผลงานเราทำเสร็จแล้วเนาะมื้อนี้แล้วแล้วเจ้านี่ เดี๋ยวมื้อหน้าเราก็ไปเจ้าใหม่ อันนี้เครื่องอะไหล่อุปกรณ์เขาเนาะพี่น้อง ไปหันไปดู บ่อนพ่อสุกกับแม่ตุ่นทำงานแล้วล่ะมื้อนี้ จ้าไปดูกันปะทุเรียนสวยๆเลย อันนี้ก็เป็นสวนยางเพิ่นคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสวนทุเรียน ของเพิ่นที่แม่ตูนทำงาน อยู่นี่ผู้ที่หาวันทำอยู่นี่นะ แม่นหมดพี่น้องนะ ผู้แหละสุดยาวเหยียดไปผู้แหละ ถ้าบอนมืดบอนแจ้งแม่ตูนก็ขออภัยน้ำทุกท่าน สุขุสุคนลูกหลาน ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลพังลาวพังไทย ต่างประเทศและในประเทศ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เขารับชม ขอบคุณมากๆจ้า ไปพาตูนพาไปเดินบาดนี่ ทุเรียนสามร้อยกว่าต้น ตัดกันจนสิตายแม่ตูนกับพ่อสุก พี่น้องเอ้ย อันแม่ตูนย่างไปได้นี่กะ กล้องสั่นกล้องลาย เรื่องล่างเรื่องล่างลายตาเวียนหัวก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกตะไคร้ใส่น้ำเด้อพี่น้องนี่ นี่ตะไคร้เพิ่น อันนี้ก็บ้านเพิ่น บ้านในสวนพี่น้อง หากถึงพี่ถึงน้องอยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศและในประเทศ ที่เคารพหลัก ก็บ่มีหยังแหละเนาะแม่ตูนอาชีพงานการก็คือตัดหญ้า ไปวันๆหากินไปวันๆไม่ใช่ว่าคนร่ำคนรวย เนาะ พี่น้อง คันเว้าแล้วก็คือว่า คือว่าพูด หยาบคายแหละแต่แม่ตูนไม่เคยพูดหรอกแต่ ขออภัยนำพี่น้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่า ครอบครัว ยากจนทำ YouTube ว่าซั่นเพิ่นว่า หากะสร้างเพิ่น เพิ่นกล้าพูดกะดี เอาพี่น้องเนาะอ้าวบ่ว่าอย่างไรพาพี่น้องเดินส้มก็แค่นี้แหละขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแม่ตูนเว้าให้ฟังหน่อยหนึ่งดอกบ่ได้เว้าผู้ใดเว้าผู้เพิ่นเขียนเข้ามาก็บ่เป็นหยังเขียนไปโลดคำบ่เมื่อย นี่กล้วยตัวนี้ก็สวยพี่น้องกล้วยน่ะเพิ่นปลูกกล้วยด้วยแต่ว่าบ่หลายตอนนี้เพิ่นจะบักถิ่มหมดเลย กล้วยเป็นกล้วยหอมพี่น้องเด้อ ไปเดินไปพูนแม่นหมดเลยธรรมชาติ สวนทุเรียนเพิ่น มีแต่ต้นงามๆสวยๆปลูกกล้วยใส่พร้อมพี่น้องเอ้ย สวนเพิ่นน่ะทุเรียนกับกล้วยเด้อแล้วก็มะนาวมะนาวกับเพิ่งปลูกแต่ยังบ่ทันได้เป็นลูกนะพี่น้องจ๋า พาพี่พาน้องเดินชมบรรยากาศในสวนที่ผลงานพ่อสุกกับแม่ตุ่น ทำแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ฝากถึงพี่ถึงน้อง ผู้เก่าผู้ใหม่ที่ผู้เก่าเพิ่นเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากถึงผู้ใหม่แต่ผู้เก่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากดูอีกก็ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ดูก็บ่เป็นหยังเด้อ ฝากถึงพี่ถึงน้องที่เพิ่นทำงานทำการที่อยู่ในห้องแอร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นยังบ่ทันเห็นอัน ป่าเห็นดงบรรยากาศอันสวยงามแบบนี้แม่ตุ่นก็เลยอยากฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ก็จะมีบท ผ้าเทิงจักหน่อยเด้อพี่น้อง เทิงผ้าจากบทจักหน่อยแล้วก็ครึ้มๆแต่จะตกหรือบ่ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย อืมแต่พาพี่น้องชมเด้ โล่งเมื่อแต่ก่อนรกขนาด รกแท้รกว่า อ่านี่รก รกแท้รกว่า นี่เสร็จแล้ว แปด แปดไร่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันเลยนี่ แล้วมื้อนี้ สองตายายบุกเป็นบุก <laughs> พาพี่น้องเดินชมบรรยากาศ สวนทุเรียนจักหน่อยเนาะ แม่ตู้นี่ก็ว่าวนไปวนมาขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตู้ก็คนหลงๆลืมๆคนประสาทจักหน่อยก็บ่ว่ากันเนาะ อืม อืม ไปบัดนี้แม่ตูนสิพาเดินกลับได้บัดนี้ ฮอดโมงเวลาแม่ตูนสิได้ลงงานแล้วจ้ะ ลงงานโต ทำความสะอาดให้เพิ่นในบ่อนรอบๆบ้านจักหน่อยนะพี่น้องแต่ว่าสวนทุเรียนนี่แล้วแล้ว แต่ว่าก็เก็บหันเก็บนี่ แถวรอบบ้านนั่นแหละให้เพิ่น ของในว่าสวนน่ะเสร็จแล้วยังแต่ รอบบ้านเพราะว่าให้มันถึงเวลานะพี่น้อง อืม เพิ่นให้เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเราเป็นลูกจ้างอืม ก็บ่ว่ากัน ขอขอบคุณมากๆเด้อสำหรับคลิปนี้ แม่ตูนก็บ่มีหยังหลายพาเดินชมบรรยากาศสวนทุเรียนน้อย เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้าขอบคุณมากๆลาก่อนเด้อจ้า